สวัสดีค่ะทุกท่านนี่ค่ะ อาหารเช้าของพวกเรานะคะ เราก็ บอกพี่สันทนีนะ ทีหลังนะห่อข้าวมาด้วยนะ กับข้าวไม่มีไข่เจียวอีกแล้วนะคะ
เด็กๆก็มีอันนั้นแหละ
เนี่ยมีแค่นี้นะคะ วันนี้กินแค่นี้นะคะ กินแค่นี้เองนะคะ กินกันสองคนนะเขากินกาแฟเขาไม่ทานข้าวกันนะคะ บ้านนี้นะคะ พี่สันชนีมาแล้วก็กินข้าวเป็นเพื่อนพี่สันชนีนะคะ
อันนี้ขยะด้วยถุงขยะไว้ใส่
กำลังอัดคลิปกำลังอัดคลิปนะคะ ทุกท่านนะ นี่นะคะ กับข้าวนี่ตำแจ่วน้อยตำนะคะโอ้ยมีแมลงวันด้วยนะคะ แล้วก็พาพี่สันชนีไปดูแล้วไม่มีกับข้าวนะคะ
มีแต่ปลาเป็นเต็ม
น้อยแมลงวันนะคะ ทุกท่าน พี่สันชนีเป็นยังไงบ้านบ้านอบต้อนรับดีไหม
ดีค่ะ
วันหลังนะห่อข้าวมาด้วย ถ้าใครจะมาเยี่ยมย่าอบก็ห่อข้าวมาด้วยนะ
มีดีมีกินทุกอย่าง
นั่งลงนั่งลงกินข้าวกันนะคะ
ค่ะกินข้าวบ้านย่าอบค่ะ
นี่นะอย่าดูหน้าดูกับข้าวก็พอเด้อนี่เด้อนี่เด้อเนี่ย <laughs> พี่มีเจียวไข่ของโยมนะอ้อยก็บอกว่าโอ้เจียวไข่ไม่สวยนะคะ ไม่เป็นไรแล้วเนาะเรากินลงท้องนะคะ ไม่ต้องสวยหรอก
มีกุ้งมีไข่เจียวน้ำพริก
ไม่มีผักนะคะ ก็กินไข่เจียวนะทุกท่านนะอนาคตก็ยำปลากระป๋องนะตอนเย็นเราจะกินปลาเผากันนะเอางี้กินนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวเพิ่งบอกนะ สวัสดีค่ะพี่จันทนีนั่งกินทานข้าวได้เลยนะคะ เดี๋ยวที่พาไปเที่ยวนะ เราคิดดูก่อนจะไปเที่ยวไหนนะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจเด้อเป็นกำลังใจโยบด้วยเด้อแมลงวันนะคะ อือหือ บ๊ายบายนะคะโอ้ยแมลงวันนะ สวัสดี